สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Auto Chess ซีซั่นที่ สามสิบสอง นะครับ มาดูครับว่าวันนี้เราจะเล่นภาษาอะไรกันบ้างครับ เริ่มต้นมาก็ซื้อมักมาครับหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าคลิปชุดแรกเราจะได้ไอเทมอะไร มาใช้บ้างนะครับ หรือว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ ไปครับตีไป สอง ตัว ก็ไม่น่านานเท่าไหร่ครับ จิ๊บจิ๊บครับคลิป ชุดที่ หนึ่ง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเปิด ดูครับมีอะไรบ้าง อ่า มี Lightblade Knight หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีเชฟนะครับ เดี๋ยวเอาเชฟเป็นตัวแท้งนะครับ เปิดกล่องมาไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ random ดีกว่าครับ เผื่อได้ของดี อ่า ได้คาถา นักเวทครับ ใส่ให้กับมาร์คครับ โอเค คลิปรอบที่สองครับ เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไงกันต่อครับ เนี่ยยิงไปหนึ่งตัวตายไปครับ เหลือตัวสุดท้าย ตีไปเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูรอบที่สามครับ รอบที่สามอ่า มีแพนด้าแล้วก็มีแอ็กนะครับ เอาแพนด้าลงไปครับ เผื่อเจอของดีครับ เอ่อ เอาเป็น คอนสตันดีกว่าครับ ใส่ให้กับ Lightblade Knight ครับ ตอนนี้แพนด้า ขี้เมาของเรานี่ เรา หวังแค่อย่างเดียวครับ แพนด้าตัวอื่นจะตามมาครับนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้จะมีแพนด้าตามมาหรือเปล่า โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สี่ครับ รอบที่สี่ มี Ripper นะครับ ผมว่าเอา Ripper ลงไปแทนเชฟน่าจะดีกว่าครับ เพราะว่ามันมี damage ครับ เชฟมีแค่ถึกครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า เอามานาคิตันครับ ใส่ให้ในส่วนของ Ripper นะครับ มาดูครับรอบที่สี่ฝั่งตรงข้าม เจอประสานในส่วนของ ก็บินขั้นที่หนึ่งกับเครื่องจักรแล้วนะครับ เราจะสู้ไหวหรือเปล่าครับดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวนะครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ห้าครับ อ่า Ripper มาอีกหนึ่ง แล้วมี Heavy Bomber นะครับ ซื้อไว้ก่อนครับ แล้วมี Ghost Kid ครับ แอคไม่ได้เล่นนะครับ ขายทิ้งไหมครับ เชฟของเรา ฝั่งตรงข้าม Assassin สองตัว อ่า เขายังได้เปิดภาษาอะไรครับ แต่ตัวเขาสองดาว น่าจะสู้ไหวครับ ตีเข้าไปตีเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่หกครับ อ่าแพนด้ามาอีกหนึ่งครับ ถือไว้ก่อนครับ ก็เดี๋ยวมาดูฝั่งตรงข้ามเลยดีกว่าครับ เจอกับอะไรเอ่ย เท่าที่เห็นครับ Hunter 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 มี เป็น Hunter ขั้นที่หนึ่งครับ โอเค ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวครับโดนลุม เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่เจ็ดครับ รอบที่เจ็ดอ่าโอ้ Ghost Kid มาลงเลเวลไปครับ ซื้อซื้อ Ghost Kid ไว้ก่อนครับ แล้วก็มีเจด แพนด้าเจดมาครับ หรือแพนด้าหยกนะครับ นี่ตัว stun ที่ผมค่อนข้างชอบครับ ฝั่งตรงข้ามรอบที่เจ็ดเจอพีทครับ เหมือนเขาเก็บแพ้ครับ เพื่อเอา อี พี นะครับกับเก็บเงินนะครับไปครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่แปดดีกว่าครับ รอบที่แปดอืมอ่า Evil Knight
Fight first,
เรามีอิจซิตเรนเจอร์นะครับ
nap later.
เดี๋ยวอ่าเอามาร์กออกไปก่อนครับ ตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาทเครื่องจักรนะครับ โอ้ยเครื่องจักร น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไปตัวสองตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You should feel honored to be defeated by Lord Charlie.
มาดูรอบที่เก้าครับ อ่า Evil Knight ก็มาอีกหนึ่งครับ Heavy Bomber ก็มาอีกหนึ่งครับ
Peel, yeah? Pop my bubble, huh?
แต่ไม่ได้ซื้อนะครับ ไปครับ รอบที่เก้าฝั่งตรงข้าม เราเจอประสานในส่วนของก๊อปปี้ขั้นที่หนึ่งครับ แล้วก็ลูกจักรขั้นที่หนึ่งเหมือนกันครับ แล้วมีในส่วนของออกเมนช่วยเสริม skill นะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ แต่ลักษณะอาจจะไม่ไหวครับโดนลุมเรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ดูรอบที่สิบอ่าแพนด้าได้ฟรีมาตัวหนึ่งครับ ขึ้นสองดาวไปเลยแล้วกันครับ ตอนนี้ ไปครับรอบที่สิบ มาดูคลิปครับว่าจะให้ไอเทมอะไรกับเราบ้างครับ แล้วในส่วนของ relic จะมีอะไรให้เราเลือกหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูครับ ครับตีตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You've witnessed my secret weapon!
มาดูดีกว่าครับรอบที่สิบเอ็ดครับ อืมไม่มีอะไรครับ เปิด relic ดีกว่า น่าสนใจก็น่าจะเป็นไข่ประหลาดเลยครับ เผื่อแพนด้าเราจะขึ้นในส่วนของแพนด้าขึ้นสามดาวนะครับ ได้ทันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูครับ ใส่คอนสตัน ให้กับ แพนด้าเจดไปก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่เจอปีศาจครับ Warrior ขั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็โทขั้นที่หนึ่งด้วยนะครับ ดูจากลักษณะน่าจะสู้ไม่ไหวครับสองดาวเยอะเหลือเกิน เรายังไม่มีสองดาวนะครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ เก็บเงินไปก่อนแล้วกันครับ อ้าวรอบที่สิบสองครับ ลงเลเวลไปครับ รีสักครั้งอ่า มีไข่มาใบนึงครับ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนครับ รอบที่สิบสองฝั่งตรงข้ามอ้าวเจอปราสาทพิษอีกแล้วนะครับ น่าจะสู้เราไม่ไหวครับ นี่ไงลูกตีเข้าไปครับ ตีเข้าไป เลปเปอร์พันนะปันปันปัน สองตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
I haven't shown mercy in a long time.
มาดูรอบที่สิบสามเลยครับอ่า
Consider yourself lucky.
มีในส่วนของ ดิวพอร์ตมาอีก แล้วนะครับ
I am the Eggman.
ลงพอดีครับ แพนด้าเยอะชอบครับชอบ ยิ่งแพนด้าเยอะยิ่งมีสิ random เยอะครับ ที่มันจะออกมาครับ สุ่มออกมาเยอะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน ในส่วนของก็บินกับเครื่องจักรอีกแล้วนะครับ เล่นเยอะกันเลยเกินครับตานี้ฝั่งตรงข้าม ตีเตะหินกิ้งครับ แก๊งหินกิ้งครับ
You witnessed my secret weapon!
เรียบร้อยครับมาดูรอบที่สิบสี่ครับ ไม่มีอะไรลงไปเลเวลไปครับ ตอนนี้รีครั้งหนึ่งเอ้าไข่มาอีกหนึ่งใบครับ ล็อกไว้ก่อนครับ ไปครับรอบที่สิบสี่ฝั่งตรงข้าม เจอประสานโทครับ แล้วก็มีวีดขั้นที่หนึ่งครับดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวนะครับไหวไหมไม่น่าจะไหวครับตัวนี้เรียบร้อย แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบห้าครับ
Jishi, the Warden of Jade Prison.
อ่า เอา แพนด้าเจ็ด มาอีกหนึ่งครับ
Greet the Rolling Stone.
ใช้ไข่ขึ้นสองดาวไปใบหนึ่งครับ
I am inevitable.
แล้วก็ซื้อใบใหม่มาแทนแล้วกันครับ ลีก็ไม่เจออะไรครับ น่าสนใจ มาดูว่ารอบที่สิบห้าคลิปชุดนี้จะได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กล่องสีเขียวนะครับ จะได้ไอเทมอะไรให้เราเลือกบ้างครับ ขายทิ้งครับไม่ได้ใช้ ไปครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
You witnessed my secret weapon.
To the moon!
อ่าแพนด้ามาอีกหนึ่ง ครับตอนนี้
To the moon! To the song!
ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้
<laughs> Not to you!
เปิดกล่องพระอบครับ อือเอ่อเป็นมานาคิตันครับ ใส่ให้กับ เดลพอตนะครับ แพนด้ามัดเมานะครับของเรา ลีมีทาโบครับ
I've heard that there's a place where witchers are blind.
เอาทาโบมาแทนในส่วนของ ยูไนท์ครับ อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เลเวลเจ็ดแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้าม ภาษาก็บินกับภาษาแตกแล้วนะครับ นี่จะเจอ ตัวช่วยของเราครับ ทาทาโบนะครับ
You'll need more practice to beat me.
ไปครับรอบที่สิบเจ็ดอ่าไข่มาอีกใบหนึ่ง ครับ
I am the Eggman.
ไข่มาอย่างดีครับ ลงเลเวลไปครับ ไปครับ ฝั่งตรงข้าม เจอก็บินนะครับขั้นที่ขั้นที่สองแล้วนะครับ ไม่น่าไหวหรือเปล่าเอ่ยเขาถึงก็เกิดไหวไหมแพนด้าเจ็ด นี่ skill ตีอุ้ยไม่โดน จะลักษณะไม่น่ารอดครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูว่ารอบที่สิบแปด
We're
โอ้โห
we're we're almost there.
แพนด้า ขึ้น
It's just
สองดาวครับ
just one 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 step.
ตัวที่ สองแล้ว
<laughs>
มี God of Light มาครับ
You make me happy.
รีหาตัวดีกว่าครับตอนนี้
Blades as sharp as a crescent moon.
ไลเบดไนท์ อ่าริปเปอร์คือสองดาวครับ หญิงแก่งมาครับแต่ยังไม่ซื้อนะครับ ถ้าหญิงแก่งมาจะเปิดภาษานักสู้ แต่เราเปิดภาษานักสู้อยู่แล้วนะครับนี่ skill ของ แพนด้าหยก ตบหน้าสั่นไม่พอลิงหินกิ้งครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You should feel honored to be defeated by Lord Churley.
มาดูรอบที่สิบ เก้าครับ อ่าใครมาอีกใบหนึ่งครับ
I am the Eggman.
ก็เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะยังไง ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสานในส่วนของโคโนสขั้นที่สองนะครับ นี่ใน ไปหินกิ้งครับเรียบร้อยเก็บทีละตัวครับ ทีละตัวสองตัวครับ
You witnessed my secret weapon!
โอเคครับ มาดูรอบที่ยี่สิบดีกว่าครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจ ก็ปล่อยผ่านครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าคลิปรอบที่ยี่สิบ จะให้ไอเทมอะไรกับเราบ้าง แล้วก็ relic มีอะไรให้เราเลือกบ้างครับตีครับ ตีไปก่อนครับนี่ หินกิ้งครับกิ้งไป ตีตีเข้าไปนี่แหละตีกิ้งไปเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You should feel honored to be defeated by Lord Charlie.
มาดูรอบที่ยี่สิบเอ็ด เลยครับอ่าทาโบขึ้นสองดาวพอดีครับ
I'll exorcise every
ตัวช่วยของเรายังดีครับ
last demon.
เอามีรังไข่โมโมล่าครับ ปล่อยไว้ก่อนครับ เผื่อได้แพนด้าหยก อีกหนึ่งตัวนะครับ
Fancy the peel, yeah? Pop my bubble, huh?
เราก็จะได้ขึ้น
How did I shrink? Definitely not because I was following some dark organized.
สามดาว แน่นอนครับ ตอนนี้ไข่รอ แล้วครับ ซื้อแพนด้ามาอีกหนึ่งครับ อ่า
How did I shrink?
God of Light มาอีกหนึ่งครับ มาดูรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ฝั่งตรงข้ามประสาน Assassin ครับ อุ้ย Assassin ขั้นที่หนึ่งแต่นายสู้เราไม่ไหวครับ นี่แน่ตีตีเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You should feel honored to be defeated by Lord Charlie.
มาดูรอบ ที่ยี่สิบสอง ครับ อ่า ว้าว
Are not qualified.
แพนด้าเจดมาอีกหนึ่งจริงๆด้วยครับตามที่เราคิดครับเปิดรังไข่โมโมล่าครับ
I am inevitable.
เร่งขึ้นสองดาวครับ แล้วเราจะใช้ไข่ขึ้นเป็นสามดาวครับ ไปครับ เอาตีเร็วให้ทาโบครับ ตอนนี้ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามมีทาโบเหมือนกันครับ ไหวหรือเปล่า แพนด้าเจดโดนตีครับ โดนเปิดมานาแต่ลักษณะ ไหวไม่เอ่ย อาจจะสู้ไม่ไหวนะ ไหวไหมเฮ้ยสูสีครับ ได้อยู่ ได้อยู่ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ ตอนนี้
You should feel honored to be defeated by Lord Charlie.
มาดูรอบที่ ยี่สิบสาม นะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ตอนนี้รังไข่สอง stack แล้วนะครับ โอเค เหลืออีกแค่หนึ่ง stack ครับ จะขึ้นสองดาวครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสารเครื่องจักรแล้วนะครับ ครับ ในส่วนของเครื่องจักรแล้วก็ในส่วนของก็ปินครับ ดูจากลักษณะน่าจะสู้เราไม่ไหวครับ หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูครับ ลุมลุม burn mana ครับ ต้อง burn mana ถ้าไม่ burn mana สู้ไม่ไหวครับ
You should feel honored to be defeated by Lord Charlie.
เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ ตอนนี้ อ่า ลงเลเวลครับ ตอนนี้ลงเลเวลอย่างเดียวครับ รอบที่
The Rolling Stone.
ยี่สิบห้า นะครับ อ่าแพนด้าเจ็ด
Jishi, the Warden of.
สามดาวพอดีครับ ใช้ไข่ช่วยขึ้นครับ ไปครับนี่แน่ มานะหลอด skill ไปครับ ไหลก้อนครับลูดครับตีแน่เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You witnessed my secret weapon!
อ่าแพ้ไปเลยครับ หนึ่งตัวหนึ่งทีมนะครับ มีลิงมาครับตอนนี้
Here I come!
ลงเลเวลไปครับตอนนี้ อืม ได้ถ้วยอีกแล้วนะครับ ก็ใส่ให้ในส่วนของอิวไนท์ครับ ถุงมือก็ใส่ให้กับแพนด้าหยกก่อนครับ ดีของครับ อ่า น่าสนใจก็เป็นในส่วนของเสื้อเกราะครับ บวกดาอ่า บวกเสื้อบวกเกราะให้กับในส่วนของแพนด้านะครับ แพนด้าอยู่นะครับ ตีสตัน หินสามลูกกิ้งนะครับ กิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับ ตีแน่เรียบร้อยตัวหนึ่งสองตัว โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
You'll need more practice to beat me.
มาดูรอบที่ยี่สิบหก ครับอ้าว
Bad can a little fox be?
มีจิ้งจอกมาครับ อีวิลไนท์มา อีกหนึ่งลงเลเวลไปครับตอนนี้
Fancy the peel, yeah? Pop my bubble, huh? I'll blow every bit of you up!
เอาใน ส่วนของ God of Light ไปครับ ตอนนี้อบกอดฤดูหนาวครับ เพิ่มเกาะเข้าไปให้กับในส่วนของ แพนด้าเจครับ เอาถุงมือให้ทาโบครับ ใส่เกาะเพิ่มไปครับ ตอนนี้เกาะอย่างหนาครับ สู้ไหวครับ เห็นเกาะครับนี่ skill ไปลูดทีหนึ่งตายก็รี skill ทันทีครับ ตอนนี้สองตัวสุดท้ายครับซาตานครับไม่ต้องกลัวครับน่าจะไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
To be defeated by
มาดูรอบที่ยี่สิบเจ็ดครับ อ่า
Strangler vines and deadly nightshade.
ซื้อในส่วนของ
Aren't they just the cutest?
ยูนิคอร์นมาครับอ่ามีพ่อหมีครับ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนแล้วกันครับตอนนี้ พอดูจากลักษณะแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องหาขาดสักตัวนะครับ ไปครับ skill รัวๆไปเลยครับแพนด้านี่แน่รวบโอ้โหตีเอาโอ้โห เกลี้ยงครับเกลี้ยงเกลี้ยงทั้งแผงไหม เกลี้ยงทั้งแผงไหม สองตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You'll need more practice to beat me.
อ่าแพนด้าขึ้นสามดาวครับ
The blessing of nature.
ซื้อ พ่อหมีแล้วก็ว้าบูดครับ
Brother Nature, here to fight!
แล้วก็ลงเร็วไป ตอนนี้ เลเวลแปดครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เจอคีระนะครับ เดี๋ยวคีระไม่ใช่ปัญหาครับ ใส่ skill ถ้าขอให้ทนได้ครับปล่อย skill รัวๆครับ ดู skill ระเบิดมานะครับ เบิร์นมานะเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You witnessed my secret weapon.
มีทีมแพ้อีกหนึ่งครับ ตอนนี้เหลือสี่ทีมสุดท้ายครับ รีทิ้งครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ เปิดมามีดครับ damage ให้กับทามูครับลงเวลไปครับตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นเลเวลเก้าเลยแล้วกันครับ
Come,
แกร่งนะครับ
show me what you are capable of.
ตอนนี้เปิดภาษานักสู้ขั้นที่สองแล้วนะครับ ไปครับ นี่ skill อย่าไปหยอง skill หินลูดครับลูดเป็นเส้นเลยครับ เดี๋ยวมันได้ skill ในส่วนของติดของ ความสามารถพิเศษของนักสู้ด้วยนะครับ
You childish buffoons, you childish buffoons are not qualified to argue.
ไปครับโอ้เดลพอร์ต สองดาวครับตอนนี้ item รี ทิ้งยังไม่รีครับ เพราะเจอกับคลิปรอบที่สามสิบครับ เดี๋ยว รีทีเดียวครับ พร้อมกับจบในรอบนี้ครับนี่หินสามก้อนครับ ไปลูดไปอีกรอบนึงครับนี่เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You witnessed my secret weapon.
สามทีมสุดท้ายสู้กันเองครับ มาดูเปิด relic มาไม่มีอะไรน่าสนใจครับ random ไปเลยแล้วกันครับอ่าได้หมูมาครับ รอตัวลงก่อนครับแล้วค่อยเปิดครับ ไม่งั้นเสียดายเงินครับ เอ่อหมูมันจะได้เหลือแค่เฉพาะช่องว่างที่ตัวเราอยู่นะครับ ตอนนี้ขาดขายอีวิวไนท์ทิ้งครับ เอาลิงมาครับ ใส่ item ให้กับในส่วนของอ่าลิงขึ้นสองดาวครับ โอ้ขานมาพอดีครับ
Khan of the Horde.
ขานเปลี่ยนกับในส่วนของริปเปอร์ครับ ไม่ได้ใช้ริปเปอร์ครับ ตอนนี้ เราตอนนี้เราได้เปิดสารก็ขั้นที่หนึ่งครับ delay เหลือสองวินะครับ นี่ครับ skill ไปนี่แน่ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You witnessed my
ก็ตอนนี้เหลือสองคนนะครับ
Yin is within yang,
เหลือสองทีมเรากับอีกคนนึงนะ ครับ
not the opposite of yang.
สู้เราไหวหรือเปล่า ขาย God of Light ทิ้งครับ ตอนนี้ ลงคู่ไอเทมได้แหวนบิงครับ แหวนบิงใส่ให้ในส่วนของเดลพอตดีกว่าครับ เพราะว่าเอาไว้ไปเปิดตัวข้างหลังครับ เล็งมานะครับ ตอนนี้ สารนี่ไปเข้าไป ยิงกิ้งครับยิงกิ้งเข้าไป ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นไรกิ้งเข้าไป stun อีกหนึ่งครับ stun ไหม กิ้ง stun ครับนี่ตัวสุดท้ายไม่ใช่ครับเรียบร้อยครับ ชนะไป ครับตอนนี้
You should feel honored to be defeated by Lord Charlie.
เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวละครครับ มันเป็นเอ่อในส่วนของโทเทมนะครับที่ได้จาก เปิดภาษานของเผ่าอ่า เผ่าเขานะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม ล็อกตัวไว้ skill ไปตีแน่แพนด้าแพนด้าเจครับ ตี ตีโอ้โหตายยับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
I haven't shown mercy in a long time.
มาดีรอบที่สามสิบสี่ครับ
Consider yourself lucky.
เอ่อเมื่อกี้ล็อกไปผิดครับทาโบมาอีกหนึ่งอ่าพอหมีมาครับแต่ไม่สนใจครับ อ่าหญิงแกร่งขึ้นสองดาวครับตอนนี้
Come, show me what you are capable of.
หาตัวในส่วนของขานนะครับ อืมไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีจริงๆครับ ไปขยับแพนด้าครับ รอบนี้มาตัดสินกันดีกว่าไหวหรือเปล่า skill ครับตีลูกเป็นเส้นครับ หินกิ้งไปกิ้งไปครับ นี่เดี๋ยวปอดตีติด ติดไหม skill อุ้ยโดนใบ โดนใบครับแพนด้าหินเราโดนเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
You'll need more practice to beat me.
โอเคครับ ถ้า ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ